สวัสดีทุกคนกันด้วยครับผมยูโกะครับและในวันนี้เราอยู่กันใน Super Sus กันอีกแล้วนะครับทุกคนและในวันนี้นะครับผมเราจะมาเล่นตัวละครพระราชากันนะครับทุกคนซึ่งเป็นตัวละครตัวใหม่นะฮะก็เกมนี้เปลี่ยนหน้า ยู ไอ ใหม่นะครับผมมีการอัพเลเวลตัวละครมีการอัพเลเวลตัวละครเข้ามาแล้วนะฮะโอเคก็ความสามารถของพระราชานะครับผมสามารถมอบตราอัศวินให้ผู้เล่นคนอื่นได้เพื่อแต่งตั้งให้เขานะครับผมเป็นอัศวินของคุณเออประมาณนั้นซึ่งมันก็มีอะไรมากกว่านี้นะครับทุกคนก็คือถ้าเกิดเราโดนปาดคนที่เราตั้งให้เขาเป็นอัศวินจะตายแทนเรานะครับผมก็ให้อารมณ์เหมือนอมตะเลยนั่นแหละโคตรโกงนะสำหรับส่วนตัวผมนะครับผมแล้วก็อัศวินสามารถลงคะแนนเสียงพิเศษในประชุมได้เมื่อมีคนพยายามที่จะฆ่าคุณนะครับผมประมาณนี้โอเคก็ก่อนเราชมคลิปนี้กันนะครับผมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปผมต่อไปนะครับผมโอเคก็ตัวอัศวินจะเป็นยังไงเราไปดูกันเลยครับผมไปโอเคครับมาจะได้เป็นหรือเปล่าโอเคครับได้เป็นโอเคโอเคครับผมนานๆทีจะได้เล่นเป็นลูกเรือนะฮะได้เล่นแต่ตัวโกงตลอดนะครับผม <laughs> ฝ่ายกลางมั่งฆาตกรมั่งโอเคมาครับอ่านักล่าเข้าหัวกระกิ้งก่าล่องหนครับผมฮะโอ้ my god ตายต้นเกม
อู้มีวัวด้วยวัวจากออสเตรเลีย
<laughs> อะไรวัวจากออสเตรเลีย <laughs> โอเคครับทุกคนมาเออโอเคพระราชาครับรอบเมื่อกี้นักล่าไหลนะครับผมตายต้นเกมเลยครับเรียบร้อย <laughs> ไม่น่าเลยโอเคครับรอบนี้มีอะไรบ้างโอเครอบนี้ก็มี spy กับหมอผีนะครับทุกคนได้อยู่ได้อยู่รอบนี้รอบนี้โอเคครับฆาตกรปิดปฏิกรณ์ครับผมไปก่อนเลยเพื่อนเออโอเคมีเขียวครับผมกับสีอะไรที่มาแก้ข้างล่างเมื่อกี้นะผมจำสีไม่ได้ทำ quest เออเอออะไรเนี่ยทองตายนะครับ
เมื่อกี้คือเห็นน้ำตาลปาดสีเหลืองอะ
เมื่อกี้คือมีสีเขียวกับสีอะไรอยู่นะที่อยู่ตรงเครื่องปฏิกรณ์นะผมไม่แน่ใจนะมีอยู่หลายสีอยู่เหมือนกันที่มาแก้ปฏิกรณ์แล้วผมก็ทำ quest อะ
ที่ผมจำได้คือขาวมิ้นท์อ่ะแล้วก็ผม
อ่า
ก็คือเราเป็นกับดักใช่ไหมเห็นตาแดงอ่ะอยู่ในท่อตอนที่ไปห้องปฏิกรณ์นะก็เลยลงไปดัดมอเตอร์ล่างพอกด sprint ไปจากนั้นไอ้เหลืองก็ยิงเราตายเองแค่นั้นแหละ
อ๋อ
เราจะไปดูว่าใครอยู่ในท่อเลย
ใช่เหรอไม่รู้
เออผมจะเปลี่ยนนะผมจะเปลี่ยนผมอยู่โรงอาหาร
ผมอยู่ในห้องไฟทำ quest อยู่แล้วเหมือนเห็นสีฟ้ามิ้นท์อ่ะเข้ามาตามในห้องไฟผมกำลังทำ
กับดักเนาะ เฮ้ยกับดัก
quest อยู่
หมออะใครเป็นหมอเดี๋ยวเดินตามด้วย
โอเค
เชื่อจากสีน้ำตาลก็ได้ผมเคยเห็นคดีแบบนี้บ่อย
งั้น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 ข้ามไปก่อนครับข้ามไปก่อนนายอำเภอน่าจะวิ่งมายิงจริง
เปลี่ยนนะ
ก่อนครับข้ามไปก่อนครับหลักฐาน
โอเคโอเคครับเดี๋ยวโหวตให้สีอะไรดีสีแดงไป <laughs> โอเคครับตอนนี้สีแดงเป็นอัศวินผมแล้วนะฮะผมผู้พิทักษ์เหมือนว่าสามารถมอบอัศวินได้แค่สองรอบนะครับทุกคนโอเคสองคนนะประมาณสองคนสองคนก็โกงอยู่นะครับผมจริงๆก็คนเดียวก็โกงแล้วแหละ อุ้ย เฮ้ย ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละ ไม่ใช่ละเพื่อน อย่า เอา
ไปบนไปสีขาว
ผมเป็นผมเป็นราชาครับ พระราชา
ให้เป็นหมอไม่รู้นี่จะได้เดินตาม
หมอผมไม่แน่ใจนะ งั้นก็สีทองคนดีเนาะ สีทองหรือสีส้มเนี่ย
สีส้ม
อ๋อ สีส้ม เออ สีส้ม โอเค
ม่วงเหมือนนักวางเพลิงเลย ไอ้ม่วงเหมือนนักวางเพลิงเลยเขาม่วงเลยนะ
ส้มคนดีนะครับผม
แกแล้วนะสีน้ำเงินเอ๊ะสีนี้ไม่เห็น
ขาวราชานะ ไอ้ขาวมันเป็นราชามันให้เราเป็นอัศวิน
อืมใช่ <laughs>
เออผมอยากรู้ว่าใครกำลังสแกนตัวอยู่ในห้องพยาบาลเหรอครับตอนนั้นผมอยู่ในห้องไฟแล้วผมเห็น
สีส้ม สีส้มคนดีนะครับผม สีส้มคนดีนะ เมื่อกี้ผมเดินอยู่กับสีส้ม อยู่ตรง เมื่อกี้อยู่ตรงเครื่องปฏิกรณ์ใช่ไหม อยู่หลายคนเลย มีเขียว มิ้นท์ แล้วก็สีอะไรอีก ไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ก็เดินมาที่โรงอาหารนะครับ
ใส่ม่วงม่วงเหมือนนักวางเพลิง
ผมวิ่งตัดกับสีชมพูหลายรอบมาก เออใช่ตอนนั้นผมทำ quest อยู่ในห้องควบคุมหลักหลังจากนั้นสีชมพูเดินเข้ามาแล้วก็เดินออกไปเลย ให้ผมโหวตใครอะ
มีโจ๊กอะครับ
ม่วงบนม่วง
มีโจ๊กอะ
ระวังโจ๊กด้วยนะระวังโจ๊ก
ไม่รู้เหมือนกันนะ ตอนนี้มันมีโจ๊กนะครับผม โจ๊กอันตรายนะ ยังไม่มั่นใจเท่าไหร่ เอาใครให้เป็นอัศวินอีกดีนะ ใครอีกดีนะ ผมว่าไม่เอาสีส้มดีกว่า ผมรู้แล้วว่าสีส้มเขาเป็นคนดีขนาดไหน ผมว่าเอาฟ้ามิ้นท์ไปดีกว่า เอาโดนม่วงเฉย โอ้โห ไม่เป็นไรไม่เป็นไร โดนม่วงไปละ ไปแก้ โอ ทู ก่อนครับ
Hello, cutie pie.
โอเค สีเขียวอยู่ข้างบนนะ สีเขียวกับสีมิ้นท์แก้ ไม่รู้ว่าสีอะไรแก้นะ วิ่งไปก่อนเลย ครับแดง แดงกดไปแล้ว
ไอ้ม่วงมึงวางมึงวางเพลิงหมดอย่างเนี้ยมาทำมึงวางเพลิงหมดดูเผามึงเผาย่างกันเลย
<laughs>
ระวังโจ๊กเกอร์ด้วยนะระวังโจ๊กเกอร์เฮ้ยคุณต้องระวังโจ๊กเกอร์เอาไว้ก่อนเผื่อมันอาจจะไม่ใช่วางเพลิงมันอาจจะเป็นโจ๊กเกอร์ก็ได้
ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมยิงม่วงให้
ถ้าจะอันนี้ก็รีบหน่อยเพราะว่าแบบถ้าวางเพลิงก็อันตรายอยู่นะ ผมว่าไม่เสี่ยงดีกว่า เดี๋ยวให้นายอำเภอหรือพัสดีไปจัดการโอเคครับ
แกไม่รอดแน่
ข้ามไปก่อนก็ได้ เอ้ย
เดาแล้ว
โอเค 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 ไว้จัดการสีม่วงไปแล้วนะครับผม ม่วงน่าจะ วางเพลิงจริงๆแหละ ผมเดานะ <laughs> คลิปนี้มีแต่เดาเดาเดานะครับผม ไม่มีข้อมูลอะไรก็เดาครับ <laughs> โอเค รอบนี้ผมให้อัศวินไปหมดแล้วนะครับผม ปาดผมหน่อย ปาดผมหน่อย ปาดผมที แก้ข้างบนดีกว่า โอเค ข้างบนแก้แล้ว สีแดงนี่คนดีใช่ไหม คนดีแหละ สับเปลี่ยน สีแดงสับเปลี่ยน สีม่วงออกไปแล้ว <laughs> เฮ้ย เอ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเมื่อกี้สีอะไรอ่ะ สีอะไรแป๊บนึง สีแดง เออ สีอะไรอ่ะ
ตา
สีอะไร สีน้ำตาล
ไอ้น้ำตาลสแกนนี่หว่าน้ำตาลสแกน
เออสีส้มอาหารไปแล้วไอ้เขียวมันเป็นสาบมันสาบเอ๊ะมันเขียวสาบเปล่าวะเคยสาบวะลืมก็คือแดงโดนสาบใช่ไหมจากนั้นไอ้เขียวอยู่ข้างๆจากนั้นก็ตายอ๋อ
อุ้ยผมไม่แน่ใจว่าเมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ
อามินเจอศพตลอดเลยอะ
เดี๋ยวน่าจะเป็นสาบหรือเปล่าผมกดล็อกมันไว้ตั้งแต่โอทูบนแล้วมันก็วิ่งมาล่างแล้วเหมือนมันจะสาบหรือเปล่า
เมื่อกี้เมื่อกี้ใครสาบใครผมดูไม่ทันนะตรงห้องค้างเมื่อกี้ผมอยู่กับสีส้มตรงระเบียงห้องรูดบัตรผมไม่แน่ใจว่าใครสาบใครนะข้างล่างเมื่อกี้ ใช่ใช่มันมันมันมีคนปิดประตูผมไม่แน่ใจว่า
เราเราชมพู spy หน่อยนี่ถ้าไม่ถ้าสปูไม่ใช่ spy ก็น่าจะ
ผมไม่แน่ใจอ่ะ อยากโหวตชมพูนะทุกคนแต่แบบโอ้ไม่มั่นใจเท่าไหร่นะฮะเมื่อกี้ผมให้สีอะไรเอาสีม่วงกับสีแดงใช่ไหมเอาตายกันหมดแล้วสองคนอ่ะเรียบร้อยโอ้โห ต้องพึ่งตัวเองแล้วครับผม โอเคสีอะไรแก้ข้างบนนะโหมาเป็นแก๊ง <laughs> ทำ quest หน่อยครับเดินทั้งเกมแล้วไม่ทำ quest เลย <laughs> ทำ quest ครับงัดท่อครับเรียบร้อย สีฟ้ามินวิ่งมาครับ ฟ้ามินหรือเปล่าฟ้ามินดูวิ่งแปลกๆนะ เรียบร้อยสีชมพูตาย
ตัวตีชมพูถามบทก็ไม่ยอมบอกกดประหารแม่งเลยจะเหลือใครอะทีเนี้ยจะเหลือน้ำเงินกับมินเนี่ย
ผมสงสัยมินนะเพราะมินนี่วิ่งตลอดทั้งเกมเลยรู้ว่าสปินเยอะหรือไงนะครับ
ไม่ผมแค่วิ่งหนี
วิ่งหนีอะไรล่ะ
ผมวิ่งหนีเห็นผมกลัวไงโดนปาด
ตกลงมิ้นท์หรือว่าสีส้มเหรอที่เป็นพัสดีอ่ะเริ่มหงนะ
ส้มคนดีสีส้มสีส้มพัสดี
ตามเมื่อกี้เห็นความมิ้นท์มาออกเป็นพัสดีอ๋อตกลงใครพัสดีอ่ะเออใครไว้แจ็คอ๋อถามดีกว่าใครไว้
ซามูไรครับผมซามูไรตอนนี้ผมสงสัยทุกคนที่ขวางหน้าเพราะว่าตอนนี้ผมทำ
ใช่เหรอ
quest เสร็จแล้ว
งั้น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 เอาสีมิ้นไปเอาสีมิ้นไปผมเป็นผมเป็นไอ้นี่ผมเป็นราชาสีส้มก็นี่อยู่
สีขาวราชา
อยู่ๆก็โทษแต่มิ้นมิ้นคือ
ผมเป็นซามูไรเป็นซามูไร
เอาสีมิ้นไปครับ
ข่าวไปเอาข่าวไป
ขาว
ข่าวไป
บอกนะว่าผมประหารไว้แจ็คอะ
แพ้หรือชนะ
เนาะตึงเนาะ
เกมจบแน่แหละแต่ไม่รู้ว่าใครเป็นอะไร
วิ่งสปีนตลอดทางเลยผิดอะไรวะโอ้
อ้าว
งั้นก็แปลว่านั่นไง
แต่ว่า
ใครเป็นโอเคครับสีน้ำเงิน อีกอีกหนึ่งตานะครับผมโอ้โหตาเมื่อกี้โจ๊กอีกแล้ว เมื่อกี้แล้วก็โจ๊กจำได้ <laughs> โอเคครับอ่ะพระราชา ผมว่าผมเก็บไว้ใช้ตอนท้ายเกมหนึ่งอันแล้วกันโอเคต้นเกมคนหนึ่งท้ายเกมอีกคนหนึ่งประมาณนั้นโอเคมีแวมไพร์ spy ครับ ทำ quest ก่อนครับไปต่อสีอะไรอยู่กับผมสีน้ำตาลมั้ง สีส้ม สีส้มเขาไม่ปาดผมนะเขาน่าจะคนดีมั้ง สีเหลืองไปแล้วครับ โอเค
เดี๋ยวนะขาวสองคนได้นะวะ
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ขาว
เออขอถามหน่อยดิกฎแวมไพร์นี่มันเล่นยังไงวะ
นี่เหลืองไม่เหรอ เฮ้ย
ไม่แน่ใจวะ มันเป็นแนวปรสิตเดินตามฆาตกรหรือว่าแนวไหนวะ
แวมไพร์
เข้าไม่ทันเออเดี๋ยวบอกบททีหลังแล้วกันใครก็ได้ตอบหน่อยดิเริ่มสงสัยละ
ไม่ไม่ที่ที่ที่ตายนั้นสีเหลืองครับที่ตายนั้นสีเหลืองงั้นก็เอาแดงไป <laughs> เพราะขนาดนี้แวมไพร์ใช่ไหมแวมไพร์ฆาตกรครับ กดที่อยู่มาไม่ไม่มีที่อยู่ให้ขึ้นน่ะกดไปยังไม่มีที่อยู่ให้ขึ้น
อ่าไม่รู้นะเราอาจจะเดินติดติดขัดขัดๆหน่อยนะ
โอ้แวมไพร์ชัดเจนเลยครับ
<laughs>
เล่าดีๆดิกูอยากปิดบทไว้ว่ะมึงบอกกูมาดิแวมไพร์มาทำงานไง
อ๋อก็มันฆ่าไงครับฆ่าคน
โอ้ยไอ้นอลูกพี่กูเป็นกินกูจะถามเนี่ยกูสงสัยไอ้เขียวไอ้เขียวมันเดินตามกูกูไม่รู้การทำงานมันมึงเข้าใจคำว่าถามบทไหม
อ๋อ ถ้าเกิดฆาตกรปาดปาดใครสามารถใช้ skill ของคนที่เราปาดได้ครับหรือสามารถบอกรู้บทได้
แต่กูสงกูสงสัยว่าไอ้เขียวมันเดินตามกูทำไม
อ่า <laughs> โอ้ยแดงเกือบแล้ว <laughs> วิญญาณครับผมว่านะ กินนะเพื่อน <laughs> กินก็เอามงกุฎไปครับ <laughs> วิญญาณเหลือภารกิจเดียวแล้ววิญญาณชนะแน่เลยมีสิทธิ์ เรียบร้อย
วิญญาณแม่งจะชนะแล้วเอาไง
เหลืองวิญญาณนะ
ฟ้ามิ้นวิญญาณไว้แจ็ค
นะฟ้ามีเหลือง
แม่งก็ยิงตัวเองตายกูแค่จะถามเฉยๆว่าแวมไพร์อะมันต้องเดินตามฆาตกรไหมเพราะว่ากูสงสัยไอ้เขียวอะมันจะตามกูทำหอกอะไรตั้งแต่ต้นเกมแล้วถามดีๆบอกกูเป็นแวมไพร์โอ้โห
<laughs> เอองั้นสีแดงแค่ถามเฉยๆก็ข้ามไปนะวิญญาณเหลือภารกิจเดียวแล้วเราต้องตามจับวิญญาณก่อนครับตอนนี้วิญญาณชนะแล้วเราต้องรีบก่อนนะฮะ
เนี่ยวิญญาณอยู่หน้าผมเลย
<laughs>
reset ตำแหน่งเฉยๆแหละแต่มันถึงภารกิจเออในยานมันมีกี่ท่อนะไปยืนคนละท่อไหมลองดูจะได้เรามีกันตั้งเยอะอะเราก็ดักคนละจุดของห้องดีแบบห้องนึงสักสองคนอะไรแบบเนี้ย
น่าสงสาร เฮ้ยก็น่าจะได้อยู่นะผมว่าห้องไฟน่าจะมีหรือเปล่า
ไม่แน่ใจภารกิจมันอยู่ไหน
ผมว่าผมว่าไม่แน่อาจจะไปเกิดห้องไฟก็ได้ลองไปดู โอเคครับไม่ไม่มีใครถูกออกเหมือนเดิม โอ<laughs> เคครับเดี๋ยวเราลองไปดูห้องไฟก่อน น่าจะให้สีที่นั่นเมื่อกี้สีขาวใช่ไหมที่เจอวิญญาณล่าสุดลองให้ไปดูว่าวิญญาณเขาจะเดินอยู่แถวไหนทำไมแก้ไฟอะ นี่เลย เรียบร้อยครับสีเขียว <laughs> ต้องตามหาวิญญาณก่อนครับตอนนี้สีม่วงทำอะไรปาสิ ปาจัง เอาปาไม่ได้
เดี๋ยวมันขากูได้ไง
เออ
หาไม่เจอจริงเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยทำไมมันฆ่ากินได้วะเริ่มงงละ
โคตรเนียนเลยอ่ะ
<laughs> นั่นสีม่วงแวมไพร์ <laughs> ผมว่าแล้ว <laughs> โอเคครับมารอบสุดท้ายนะฮะถ้ารอบนี้ไม่ชนะก็คือไม่ชนะแล้ว <laughs> รอบสุดท้ายนะครับผมแพ้ฝ่ายกลางตลอดเลย โอเคครับ ปะพระราชาเหมือนเดิม โอเค ปะรอบสุดท้ายมี spy พานโลงโอเคครับรอบนี้ง่ายขึ้นหน่อยนะฮะพานโลงได้แค่เก็บกวาดนะครับผมถ้าฆาตกรยังไม่ตาย ปิดไฟไปแล้วครับ ใครแก้ไฟครับสีขาวครับสีขาวแก้ไฟนะครับผม เออโอเค สีเหลืองกดครับ
เจอศพหนึ่งที่ในห้องคลังอ่ะตอนนั้นแม่งประตูมันล็อกอ่ะในห้องคลังแล้วสีม่วงก็ตายอ่ะผมไม่รู้ผมไม่เห็นอีกเหมือนจะมีอีกสีหนึ่งนะปวดละ
spy หรือเปล่า
ผมอยู่กับสีม่วงอ่ะมันล็อก
เป็นกับดักนะ ใครโหวตผมก็คนนั้นแหละ
ม่วงตายนี่คืออะไรอะสีเหลือง แล้วอยู่กับม่วงแล้วม่วงก็ตายอะ
ตอนนี้มันมี spy นะครับผม ตอนนี้ฆาตกรป่าคนเดียวคือ spy นะ แล้วแต่ผมผมผมไม่ได้อยู่ในเหตุการณ์เลยนะ เมื่อกี้ผมอยู่กับสีขาว แวบหนึ่งแค่แวบเดียวตรงแถวๆระเบียงห้องไฟแป๊บเดียว แล้วก็เดินขึ้นมาทำ quest ตรงมอนิเตอร์บน
ในห้องไฟนะกำลังทำอะไรก็ไม่รู้อยู่
มีหรือเปล่า ไม่ใช่มอนิเตอร์บนดิเครื่องปฏิกรณ์เออ
เออ
เก้าแห่งเวลา
ผมว่าคำพูดสีเหลืองกับแดงไม่ปกติว่ะ
เมื่อกี้ผมเพิ่งให้ เออไม่ไม่ได้ให้ใครไปใช่ไหม หรือให้ไปแล้ว ให้ไปแล้ว เออผมให้ไปแล้ว ให้ใครไปผมจำไม่ได้แล้วเนี่ย <laughs> เก็บค่อยใช้เลยกดรัวๆเลย ย้อนเวลาแล้วครับ เออ
อืม อร่อย
โอ้โหสับกดรัวๆแล้ว ปาดขาวนะครับโดนกินไปอีกแล้วครับ แพ้ฝ่ายกลางรัวๆปาดหน่อยเรียบร้อย โอ้โห ย้อนเวลาไปแล้วครับ เรียบร้อย เรียบร้อยครับ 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 เพื่อน สวย เออ เอาขาวออกไป เอาแล้วผมตาย
เอาขาวไปเอาขาวไปแดงอย่าวิ่งหนีเลยเว็บหน้า
ใช่
วิ่งหนีอะไรกูไปสแกนตัวอยู่ในห้องพยาบาล
ไม่รู้เลยนะเนี่ยว่าย้อนเวลาละ
แต่ย้อนผมไม่ทันเลยผมตายก่อน <laughs> โอ้โห แพ้ฝ่ายกายอีกแล้ว โอ้โห โอเคครับ สีขาวไป ลอยไปอวกาศครับผม เป็นฝ่ายกลาง นะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนก็ชอบหรือเปล่า ใครชอบกดไลค์กดแชร์ subscribe นะครับทุกคนนะ แล้วก็อาจจะไม่ได้แบบว่าเฉิดฉายหรือแบบอะไรมากเท่าไหร่ แพ้ทุกตานะครับทุกคนเล่นราชาแพ้ทุกตา <laughs> ก็เอาเป็นว่าไปเจอกันใหม่คลิปหน้าครับทุกคนนะ คลิปหน้าจะเป็นอะไรก็เอาไว้เจอกันนะครับทุกคน โอเค บ๊ายบาย เจอกัน